ตอนเช้าๆจะเงียบแบบนี้นะคะ พี่น้องเจ้าค่ะเงียบๆแบบนี้ค่ะ ขออภัยนะคะ กระดุกกระดิกเย็นๆนะคะ <coughs> ลมก็ไม่มีค่ะ แต่ก็เย็นๆ สบายๆนะคะ ตอนเช้าๆค่ะ อากาศดีดีค่ะ ตอนเช้าๆเสียงอันจิ้งหรีดใช่ไหมรอ โซลาอะไรนะคะโซลาร์เซลล์เนาะเนาะตอนเขาเอิ้นบ่เป็น ตอนเช้าๆจะเงียบแบบนี้นะคะ พี่น้องเจ้าค่ะเงียบๆแบบนี้ค่ะ ขออภัยนะคะ กระดุกกระดองจิลีจิลี ไพเราะมากเลยค่ะ ลองจิลีจิลี ไพเราะมากเลยค่ะ ตอนเช้ามาก็ บรรยากาศตอนเช้าเลยจ้ะเด้อ อากาศเย็นสบายเลยค่ะ ลมก็ไม่มีนะคะ แต่ค่ะค่ะ โซลา อะไรนะคะโซลาร์เซลล์เนาะเนาะตอนเขาเอิ้นบ่เป็น ค่ะ ตอนเช้าๆจะเงียบแบบนี้นะคะ พี่น้องเจ้าค่ะเงียบๆแบบนี้ค่ะ ขออภัยนะคะ กระดุกกระดิกเลยจ้า ตอนเช้าๆก็จะประมาณนี้นะคะ <coughs> แรงบินตอมหลอดไฟนะคะ ตอนเช้าๆค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ นี่ค่ะ ตอนเช้าๆจะเงียบแบบนี้นะคะ พี่น้องเจ้าค่ะเงียบๆแบบนี้ค่ะ ขออภัยนะคะ กระดุกกระดิกแรงบินตอมหลอดไฟนะคะ ตอนเช้าๆค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ นะคะ ที่ดูจนจบนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีธรรมชาตินะคะ เย็นสบายนะคะ ตอนเช้าๆค่ะ บรรยากาศตอนเช้านะคะ พี่น้อง พี่ๆทุกท่านจ้าบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ มีแมลงบินอยู่นะคะ เงียบแบบนี้นะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ตอนเช้านะคะ เสียงธรรมชาติก็ร้องอยู่นะคะ พี่น้องเจ้าค่ะ ตอนเช้าๆบรรยากาศนะคะ <coughs> ตี 4จะตี 5แล้วค่ะพี่น้อง เหลืออีกบ่หลายนาทีก็ตี 5แล้วนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ ดูค่ะ อากาศก็ดีดีจ้ะ พี่น้องจ้า มีแต่เสียงธรรมชาติเนาะค่ะ หน้าบ้านนะคะ นั่งชมบรรยากาศเย็นๆค่ะ ห้องธรรมชาตินะคะ เย็นสบายนะคะ ตอนเช้าๆค่ะ บรรยากาศตอนเช้านะคะ พี่น้อง พี่ๆทุกท่านจ้า ตี 4จะตี 5แล้วค่ะพี่น้อง เหลืออีกบ่หลายนาทีก็ตี 5แล้วนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ ดูค่ะ อากาศสดชื่นนะคะ มีแมลงบินอยู่นะคะ พี่น้องเจ้าค่ะ แมลงบินอยู่ค่ะ <coughs> สบายนะคะ ได้ยินแต่เสียงธรรมชาติค่ะ ร้องจิ๊กๆอยู่นะคะ ตอนเช้าๆนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆจะเงียบ อากาศก็ดีดีจ้ะ พี่น้องจ้า มีแต่เสียงธรรมชาติเนาะค่ะ อากาศก็ดีดีจ้ะ พี่น้องจ้า มีแต่เสียงธรรมชาติเนาะค่ะ เก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าๆมาฝากจ้า เงียบสบายเลยค่ะพี่น้อง เห็นไหมคะ ท้องฟ้ายังมืด บรรยากาศตอนเช้าเด้อจ้าเด้อ อากาศเย็นสบายเลยค่ะ ลมก็ไม่มีนะคะ แต่สวยงามมากเลยค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆ อากาศก็ดีดีจ้ะ พี่น้องจ้า มีแต่เสียงธรรมชาติเนาะค่ะ ฟังเลยจ้า ตอนเช้าๆก็จะประมาณนี้นะคะ <coughs> ตี 4จะตี 5แล้วค่ะพี่น้อง เหลืออีกบ่หลายนาทีก็ตี 5แล้วนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ ดูค่ะ ห้องธรรมชาตินะคะ เย็นสบายนะคะ ตอนเช้าๆค่ะ บรรยากาศตอนเช้านะคะ พี่น้อง พี่ๆทุกท่านจ้า ถนนค่ะ หลอดไฟก็ยังสว่างอยู่นะคะ ร้องจิลีจิลี ไพเราะมากเลยค่ะ เลยจ้า ตอนเช้าๆก็จะประมาณนี้นะคะ <coughs> อากาศสดชื่นนะคะ มีแมลงบินอยู่นะคะ พี่น้องเจ้าค่ะ แมลงบินอยู่ค่ะ <coughs> อากาศดีดีค่ะ ตอนเช้าๆเสียงอันจิ้งหรีดใช่ไหมรอเย็นๆนะคะ <coughs> ลมก็ไม่มีค่ะ แต่ก็เย็นๆสบายๆนะคะ ตอนเช้าๆค่ะ เงียบแบบนี้นะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ตอนเช้านะคะ เสียงธรรมศาสตร์ก็ร้องตอนเช้าๆบรรยากาศเงียบนะคะเพื่อนๆพี่ๆจ้า เห็นบ่ค่ะตอนเช้าๆนะคะ บรรยากาศตอนเช้า จะเงียบตี 4จะตี 5แล้วค่ะพี่น้องเหลืออีกบ่หลายนาทีก็ตี 5แล้วนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ ดูค่ะ เลยจ้า ตอนเช้าๆก็จะประมาณนี้นะคะ <coughs> สดชื่นมากเลยค่ะ พี่น้อง <coughs> นะคะ ตอนเช้าๆอากาศก็จะดีๆ โซลา อะไรนะคะโซลาร์เซลล์เนาะค่ะเนาะตอนเขาเอิ้นบ่เป็น ตอนเช้าที่เขาใหญ่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าเนาะค่ะ จะเย็นๆสบายนะคะ แต่ไม่มีลมนะคะ แต่ก็เย็นค่ะ เก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าๆมาฝากจ้า เงียบสบายเลยค่ะพี่น้องเห็นไหมคะ ท้องฟ้ายังมืด เย็นๆนะคะ <coughs> ลมก็ไม่มีค่ะ แต่ก็เย็นๆ สบายๆนะคะ ตอนเช้าๆค่ะ ลองจิลีจิลี ไพเราะมากเลยค่ะ เงียบแบบนี้นะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ตอนเช้านะคะ เสียงธรรมศาสตร์ก็ร้อง เก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าๆมาฝากจ้า เงียบสบายเลยค่ะพี่น้องเห็นไหมคะ ท้องฟ้ายังมืด ตอนเช้าๆจะเงียบแบบนี้นะคะ พี่น้องเจ้าค่ะเงียบๆแบบนี้ค่ะ ขออภัยนะคะ กระดุกกระดิ่งนะคะ พี่น้องเจ้าค่ะ ตอนเช้าๆบรรยากาศนะคะ <coughs> ตี 4จะตี 5แล้วค่ะพี่น้อง เหลืออีกบ่หลายนาทีก็ตี 5แล้วนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ ดูค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ มีแมลงบินอยู่นะคะ บรรยากาศตอนเช้ามาฝากนะคะ ดูค่ะ <coughs> เช้ามืดนะคะ นะคะ ที่ดูจนจบนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีนะคะ ที่ดูจนจบนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีนะคะ ที่ดูจนจบนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดี อากาศดีดีค่ะ ตอนเช้าๆ เสียงอันจิ้งหรีดใช่ไหมร้อง ตอนเช้าที่เขาใหญ่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้านะคะ จะเย็นๆสบายนะคะ แต่ไม่มีลมนะคะ แต่ก็เย็นค่ะ สบายนะคะ ได้ยินแต่เสียงธรรมชาติค่ะ ร้องจิกๆอยู่นะคะ ตอนเช้าๆนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆจะเงียบสดชื่นมากเลยค่ะ พี่น้อง <coughs> นะคะ ตอนเช้าๆ อากาศก็จะดีๆ ร้องจิลีจิลี ไพเราะมากเลยค่ะ